เหมือนกับเราเนี่ยแหละ ส่วนหนึ่งเป็นแม่ครัวนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นแม่ครัวที่หุงข้าวให้เรากินนั่นแหละ บอกว่างเวลาว่างก็อยากจะมามีส่วนรวม อยากจะสนุกสนานกับเขามั่ง ได้แต่งตัวด้วยๆเนี่ยก็รู้สึกบายใจ ได้ดูแวลูกเล่เนี่ยยิ้มอยู่ได้สามวัน นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวพุทธลังกาวีของเรา แม้ว่าจำนวนมีไม่มากนักแต่พยายามเก็บเก็บผสมผสมกับได้เป็นคณะหนึ่งเหมือนกัน รำกลองยาวได้ดังจุด ได้แต่งตัวช่วยๆแล้วถ้าแปลงหน้าหน้าก็จะไม่เปื่อยแล้วแหละคนไม่รู้จักแล้ว พี่น้องเราที่มาจากต่างจังหวัดมาจากประเทศไทยมาจากมาเลเซียมาจากสิงคโปร์หรือมาจาก อื่นๆก็ตามนะครับ วันนี้ถือว่าเรา ได้มีส่วนรวม ได้มารวมแรงรวมใจ รวมความรักรวมความสามัคคีพี่น้องเรา เจ้าพุทธด้วยกันแต่ว่าเราอยู่คนละที่กันเท่านั้นเอง เมื่อเราโคจรมาพบกันทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็ได้รวมกิจกรรมในการทอดกฐินสามัคคี เพื่อร่วมกับทุนสร้างอุโบสถ ให้แก่วัดลังกาวีวนาราม แม้ว่าวันนี้ เรา จะได้ปัจจัยในการสร้างอุโบสถมากหรือน้อยก็ตาม แต่สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ ความพร้อมเพรียงของพวกเราชาวพุทธ ในประเทศไทยประเทศมาเลเซียแม้กระทั่งที่ลังกาวี ทุกคนรักกายกลมเกลียวกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ถ้าพวกเราอยู่ในลักษณะแบบนี้ต่อไปเนี่ย เรารวมทำบุญกันคิดว่าไม่ช้าไม่นานนะครับ สิ่งที่เราปรารถนาคงสำเร็จ ดังที่ผมได้กราบเรียนมาแล้วตอนต้น จากพุทธภาษิตที่ว่า สัพเพสังสังขาภูตานังสามัคคีมุติสาธิกา ความพร้อมเพรียงของพวกเราทั้งหมดเนี่ยครับ ทำให้งานเราเสร็จ เพราะนั้นอุโบสถของเราที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เป็นจำนวนมากในการก่อสร้าง คงจะไม่ยาวนานหรอกครับ ถ้าแรงศรัทธาหรือนำใจของพ่อแม่พี่น้อง พร้อมเพรียงอย่างนี้นะครับ ไม่มีปี คงจะได้เห็นความสำเร็จของเรา วันนี้ต้องขอชื่นชม ทุกๆคนแล้วครับ ไม่ว่าจากประเทศไทยจากประเทศมาเลเซียสิงคโปร์สิงคโปร์หรือว่าลังกาวีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีผ้าไตรนะครับจำนวนมากก็ช่วยกัน นะครับช่วยกันถือรวมกระบวน แม้ว่าจะโรนไปสักนิดนึงครับ ไม่ผือนะครับนะไม่ผือโรนมั่งก็แต่ว่าฝนตกเลว วันนี้ฝนแรงและจดกัน ถ้าฝนตกเหลาวตัวเดียวเราก็เปียก ฟ้าเปียกแต่ว่าได้เองวันนี้ครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นเดียวแรงนะครับรอบแรงนะครับอีกต้องรอบเลย อีกต้องรอบเลย ไม่ปลื้อแต่ว่าการใช้เรามานะครับเรามาในประเทศไทย ข้ามเรือมาข้ามน้ำข้ามตามาตั้งหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงนี้ อาเราอีกกลัวเรื่องแกนี่กลัวอะไรนะครับพี่น้องครับ ใจสู้สู้ทุกคนแล้วครับถ้าไม่สู้กันหน่นบาน นะ เสร็จจากนี้ตอนเดียวเราก็ได้ตะไว้ปากติ้นของกรองกันแล้วต่อติ้นปีมีกลางเดียวนะครับวันนึงมีกลางเดียวก็แม่ต่อต้องหุ้น ถ้าต่อต้องหุ้นก็ต่อตะนุ่ม ไอ้ต่อไล่หุ้นต่อนุ่มนะครับไม่ใช่ต่อที่ วันหนึ่งต่อกระติ้นได้กลางเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่ต่อได้ง่ายนะครับ พระไม่กรอบกระโดดไม่ได้ ไม่มีใครมุนไม่มีเจ้าบาปกระโดดไม่ได้ แต่วันนี้ลังกาวีนะครับมีความพร้อมครบทุกอย่าง นะมีพุทธบริษัท มาพร้อมกัน มีเจ้าบาปองค์กฐิน มีพระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ในวัดเนี่ย ครบถ้วนใจมาจำนวนตามที่กำหนด เพราะฉะนั้นถ้ามาตอดกฐิน ได้ให้พี่น้องได้มารวมตอดกฐินกันในวันนี้ ปีนี้มากันเจนี้โดยเหตุผลหลายๆประการนะครับพี่น้องอาจจะไม่พร้อม ข้อแรงข้อเสียงของพี่น้องทุกคนเราจะไปบอกต่อเพื่อนๆที่บ้านด้วยว่าปีหน้า